แล้วก็เริ่มวันนี้นะคะ จะชวนไปกินหมูกระทะกันก่อน
ค่ะ อ้าว ไม่บอกหนูไม่ได้ใส่เสื้อมาเลย
<laughs> ทำไมเดี๋ยวนะ
นี่เขาเฮกันลั่นเลยอ่ะ
เธอจะต้องแบบว่าจองตั๋วเพื่อจะไปกินหมูกระทะที่ขอนแก่น
อ่ะใช
อย่างนี้เลย่ใช่ไหม
แล้วเขารับไม่กี่คนด้วยค่ะพี่ก้าวาว
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีด้วย
ใช่ใช่
นะคะคุณผู้ชมเรากำลังพูดถึงเรื่องของ ศึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะที่เมื่อวานเนี่ยคอบอลเนี่ยก็คงจะลุ้นกันแหละ
อ่า ค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะว่าผลการ ชิงชัยกันใน FA Cup รอบชิงชนะเลิศนะคะปรากฏว่าแมนยูเนี่ยนะคะปีศาจแดงแมนยูก็ชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้2-1 ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมที่กรุงลอนดอน เป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ 13 พยายามจะอ่านให้เหมือนผู้ประกาศข่าวกีฬาแต่ก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่
กีฬา
ประเด็นมันอย่างนี้คุณผู้ชม คือก่อนหน้านี้ร้านเนี่ยนะชื่อว่ามันนัวหมูกระทะบุฟเฟ่อยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าให้เตรียมมาฉลองกันลักษณะนี้ถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะคะคว้าถ้วย FA Cup ได้สำเร็จ จะเปิดให้กินหมูกระทะฟรี แล้วก็แถมลาบเป็ดด้วย
เออ
ว่าอย่างนี้ ปรากฏว่าคุณผู้ชม ชนะจริงๆ ชนะจริงๆก็ชวนมาฉลองกันวันนี้ 26 พฤษภาคมแฟนผีกินบุฟเฟ่ฟรีแถมลาบเป็ดแซ่บๆกติกาแค่ใส่เสื้อแมนยูฤดูกาลไหนก็ได้กินฟรีได้เลย ตอนแรกเนี่ยนะเขาบอกว่าให้กินฟรีเนี่ย100 คน
จ้ะ
แต่ว่าผลการแข่งขันมันเกินคาดเธอเขาเพิ่มให้ไป200
อ้าว
คนเลยจ้า
ค่ะ
นี่ดูเฮกันเฮ คืออย่างเงี้ยเมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้รับการบรีฟจากคอบอลมานะคะแฟนบอลเขาบอกว่าคือจริงๆเนี่ยผลมันเกินคาดเพราะว่า คนก็มองว่า อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะคะที่ฟอร์มค่อนข้างจะดีเพราะว่าไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็มีเป้าว่าน่าจะป้องกันแชมป์ FA Cup ได้ด้วยในสมัยที่ 2 ติดต่อกัน และปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะคะหักปากกาเซียนเอาชนะไปได้
อืม
ปรากฏว่าทีมปีศาจแดงโอ้โหเฮฮาเต็มที่วันนี้ล้างท้องรอเตรียมไปกินเนี่ยนะคะแล้วเจ้าของร้านเนี่ยคุณแบงค์บอกว่าแม่อ่ะมาเลยบ่าย 3:30 มาได้เลยตอนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมแล้วแล้วก็ที่ร้านเนี่ยนะคะ
สวัสดีครับ กับร้าน
สับเป็ดรอแล้วด้วย
เออ
ไปฟังกันหน่อยค่ะ
แบงค์ครับผู้บริหารของร้านนะครับดีใจมากๆครับตอนนี้แมนยูของเราทำได้แคมเปญเราสำเร็จนะครับแล้วก็ตามสัญญาที่บอกไว้นะครับก็คือถ้าแมนยูได้แชมป์ FA ครับในครั้งนี้นะครับทานบุฟเฟ่ฟรี100ท่านแรกเลยนะครับแต่นะฮะผมดีใจมากๆครับที่เราสามารถ ใช้คำว่านะครับ ลบคำสบประมาทได้นะครับจัดไปเลยครับพรุ่งนี้นะครับ200ท่านแรกนะครับสำหรับแฟนแมนยูที่ใส่เสื้อแมนยูมานะครับโดยพรุ่งนี้เราจะมีการนะครับแจกบัตรคิวในช่วง 15:30 น.ใส่เสื้อแมนยูมารับบัตรคิวด้วยแล้วก็ใส่เสื้อแมนยูมาทานหมูกระทะของเราด้วยนะครับและพิเศษนะครับอย่าลืมเลยฮะ เมนูพิเศษ signature ของเราครับลาบเป็ดนะฮะลาบเป็ดตอนนี้ หุ้นส่วนผมและเชฟ ฟักลาบรอแล้วฮะ พรุ่งนี้ครับมาเจอกันครับที่มันนัวหมูกระทะของเราอย่าลืมมารับบัตรคิวนะครับช่วง 15:30 น.นะครับแล้วก็มาทานพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสำหรับแฟนผีด้วยครับขอบคุณอีกครั้งครับผม
โอ้โหน้ำเสียงนี่สนุกสนาน
อื้อฮือ
happy สุดๆนะอยู่ที่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะมันนัวหมูกระทะบุฟเฟ่สับเป็ดล้อ
ค่ะ
<laughs> ดูสายตา ไม่ขิงเท่าไหร่แต่ใส่เต็มที่
ใช่แต่แฟนหงส์ก็ตอนนี้ก็คือค้อนควับเหมือนกันนะ
<laughs>
ค้อนตกแล้ว
นี่สับเป็ดล้อ
อา
นะ
รับบัตรคิว 3 โมงครึ่งใช่ไหมทาน 4 โมงครึ่ง
ใช่ เธอแล้วต้องใส่เสื้อไปนะ
คือเราอาจจะไม่ใช่คอบอลแต่ว่าเราเป็นคอหมูกระทะอะเราไปแจมได้ไหม
ใช่ คุณก็ต้องหาเสื้อ เข้าไปฤดูกาลไหนก็ได้นะฉันเห็นใน
ค่ะ
Facebook เขาเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะมีการแชร์200 ท่านแรกมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมคือแบบว่าเอาล่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไปกินได้นะคะเพราะเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ทำตามสัญญาดิฉันชอบสายตาของคุณพี่ที่สับเป็ดมาก
ใช่ตอนที่สับแล้วก็คือมองขึ้นมาเออ
สายตาเหมือนแบบ เย้ยนิด
เพราะตอนแรกเขาคาดการณ์
ๆเนี่ย
คือว่าอาจจะไม่ได้แชมป์ไงแต่นี่ก็ผิดคาดไปนะผิดฟอร์มไปนะคะเอาล่ะ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ